นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สัมปติฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยัคขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอาอุนะโมพุทธายะ วิระทโยวิระโคนายัง วิระหิงสาวิระทาสี วิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปติฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยัคขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอาอุนะโมพุทธายะ วิระทโยวิระโคนายัง วิระหิงสาวิระทาสี วิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปติฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยัคขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม วิเตพาหุหติ พุทธมะอาอุนะโมพุทธายะ วิระทโยวิระโคนายัง วิระหิงสาวิระทาสี วิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปติฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยัคขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทโยวิระโคนายัง วิระหิงสาวิระทาสี วิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลูลู สัมปติฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยัคขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทโยวิระโคนายัง วิระหิงสาวิระทาสี วิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลูลู สัมปติฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยัคขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทโยวิระโคนายัง วิระหิงสาวิระทาสี วิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลูลู สัมปติฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยัคขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม นิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทโยวิระโคนายัง วิระหิงสาวิระทาสี วิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลูลู สัมปติฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยัคขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม วิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทโยวิระโคนายัง วิระหิงสาวิระทาสี วิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลูลู สัมปติฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยัคขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทโยวิระโกนายัง วิระหิงสาวิระทาสี วิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติฐามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ